เอาค่ะพี่น้อง <coughs> คุยกันหลังหวยออกของวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ คุยกันหลังหวยออกของวันที่สอง <coughs> มื้อนี้ก็เป็น มือเลขออกมือแรกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หลายๆคนเลขวิ่งเลขแลน เข่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนพิษณุโลก เลขติดล่างหนึ่งสองสองหนึ่งสามเข่าที่หนึ่ง ก่อนสิไปเบิ้งเซียนพิษณุโลก <coughs> มาติดตามกันว่า ของผู้หวังดีนี่ค่ะจับคู่เข่าเด้อพี่น้องเด้อประกบของผู้หวังดีนี่เอาเฮาก็รอติดตามกันคือกันกับอ่าสูตรบนล่างแม่นๆของแม่ครัวนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะหวยซองบาทเดียวเด่นที่หนึ่งมากก็ถือว่าโอเคเยี่ยมมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สองตัวมาตัวของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเข้า แล้วก็มีอีกอันนึงที่เฮาต้องเตรียมใจหรือว่าเตรียมพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็มีอีกสายหนึ่งเนาะค่ะ หวยซองห้าพันนี่สายสำโรงเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คือเฮาสิได้เตรียมใจเตรียมพร้อมในบัน เฮาสิได้ อ่ามีสินน้ำใจให้เพิ่นเด้บันพี่น้อง งวดสิมานี่ คันเฮาบ่มีสินน้ำใจให้เพิ่นนี่ เพิ่นสิบ่ปล่อยหวยซองห้าพันให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ <coughs> แม่ครัวก็เคยเว้ามาตลอดเนาะคันเข้าสามงวดซ้อน คือเพิ่นสิขอสินน้ำใจคือ เพิ่นสิขอให้เฮาซอยเว้าซะง่ายๆเว้าตรงๆบ่ต้องอ้อมค้อม เพราะว่าหวยซองห้าพันนี่เพิ่นเป็นผู้ซื้อมา บาดนี้มันเข้ามาแล้วหาสี่งวด โอ้ยสามงวด เฮาเพราะว่าเฮาตกลงกันคันเข้าสามงวดซ้อนคืองวดที่สี่นี่แม่ครัวสิคุยกับ เอฟ ซี แม่ครัวแม่นบ่ เอออันนี้ ละบานที่นี่ <coughs> ผู้ใด เคยติดตามหวยซองห้าพันของสายสำโรงเลขวิ่งเลขแลนของเพิ่นนี่ ถ้าผู้ใด <coughs> อยากได้อีกต่อไป เอฟ ซี คนใดเคยตามหรือว่าเคยหมานน้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นสิขอน้ำใจน้ำเฮาเด้อค่ะซื้อซองซอยเพิ่นบานนี่แม่ครัวเว้าตรงเด้อบ่ได้เว้าอ้อมค้อมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาอยากได้หวยซองห้าพันหรือว่าหวยซองสายสำโรงนี่คันเฮาอยากได้อีกงวดต่อไปเฮาต้องเสียซองซอยเพิ่นเด้อบัดพี่น้องเด้อบ่ได้กำหนดบ่ได้กำหนดว่าผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละห้าบาทผู้ละห้าบาทผู้ละสิบบาทบ่ได้กำหนดซอยๆกันซอยๆกันพี่น้องเอาค่ะพี่น้อง <coughs> สายสำโรงแม่ครัวเว้าเคยบอกมาตลอดถ้าเข้าสามงวดซ้อนงวดที่สี่เฮาต้องไปซื้อซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเพราะว่าหวยนี่เพิ่นบ่ได้เอามาเองเพิ่นต้องซื้อในราคาที่ห้าพันเอามาให้เฮาสรุปแล้วนี่เพิ่นเป็นผู้ซื้อมาเฮาเป็นผู้ผู้ใดผู้เบิงถ้าเฮามีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเคยติดตามหวยหวยซองห้าพันสายสำโรงคือผู้ใดโศกหมานน้ำเพิ่นกะหรือว่าเฮาอยากได้หวยหวยสายสำโรงต่อไปอ่ะ <coughs> บ่ได้กำหนดพี่น้อง <coughs> บ่ได้กำหนดผู้ละเท่านั้นเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ละห้าบาทสิบบาทห้าบาทร้อยบาทสองร้อยบาทแล้วแต่น้ำใจสิอ่าสิเก็บได้ถึงห้าพันบ่ตั้งแต่นี้ฮอดมือเพิ่นสิปล่อยหวยเลขเพิ่นสิปล่อยหวยออกมาหรือปล่อยเลขว่างคันเงินบ่ถึงเพิ่นเพิ่นสิบ่ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาได้เท่าใดผู้ละร้อยสองร้อยเป็นเงิน สองพัน สามพัน มันเหลือเท่าใดเดี๋ยวแม่ครัวสิเป็นผู้จำหน่ายแม่ครัวสิเป็นผู้จกใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้องได้วิ่งได้แล่นคือกันบ่ได้แม่นว่าแม่ครัวสิบ่บ่เสียซอยพี่น้อง เอฟ ซี เด้แท้เฮาคุยกันเพราะว่าคุยกันมาแต่ใดเพราะว่าหวยหวยสายสำโรงนี่คุยกันมาแต่ใดถ้าเข้าสามงวดซ้อนงวดที่สี่เฮาต้องซอยเพิ่นถ้ามันหลุดคือเฮาต่อไปแม่นบ่เว้ากันอ่าอันนี้กับบ่ผิดสัญญาเด้อเจ้าของอ่าหวยซอง ห้าพัน ถ้าสมมุติว่าเงินบ่ฮอดทันหรือแบบใดถ้าท่านจะบ่ปล่อยมาเดี๋ยวแม่ครัวก็สิคุยกันกับเจ้าของหวยเพิ่นเด้ออีกครั้งนึงอันนี้ถ้ามันสมมุติว่าบ่เหนือบาปกลัวแรงแม่ครัวแม่ครัวก็สิเป็นผู้เอาใส่เองเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะคันอยากได้หวยซอง ห้าพันเฮากะซอยๆกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบานี้มาตามของไผเซียนพิษณุโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงอากาศร้อนไหม
ตอนเช้าก็พอดีแต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
<laughs> อ้าวสำหรับคลิปที่ตองวดนะ ให้บนสี่หลักร้อยแปดก็หลุดไป อ่าจับคู่ก็หลุดไปแต่มาเข้าที่ เลขติดล่างสองหนึ่งสาม เข้าที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเข้าที่หนึ่งแต่ว่าตัววิ่งล่างของเซียนพิษณุโลกก็คือหลุดไป อ่ะพี่ เอฟ ซี บอกว่า เอาสูตรที่ถูกลงมาเลยไม่ต้องไปกัก
ไม่ได้การ์ด
อ่า
แต่เลขมันไม่สวยแค่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
เออ
ใครจะไปคิดว่ามันจะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
<laughs> เอฟ ซี บอกว่าลงเลยตัวเออตัวที่ถูกไม่ต้องกักเซียนพิษโลกเดี๋ยวมีคนตามเยอะ
ก็ไม่ให้ใครเลย
อืม
ไม่ได้การ์ด
เออ
แค่ขอว่าไม่ได้การ์ดแต่เลขมันมันมันได้อย่างนั้น เราไม่คิดว่ามันจะมาแบบนั้นน่ะ
เออโอ้ยไม่มีใครคิดได้หรอกพี่ว่าเลขมันจะมาแบบนั้นน่ะ
เออถ้าเป็นตัวเลขอย่างอื่นนะอย่าง ตัวอื่นเนี่ยมันก็ยังพอได้มั่งอันนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะไม่คิดว่ามันจะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะ
อ่า อ่า <laughs> อ้าวเข้าเรื่องเลยพี่
เอาเรื่องเลย
อ่า
วิ่งห้าเม็ดเดียว
วิ่งบนเนาะ
ครับ
วิ่งบน ห้าตัวเดียวโอ้ มาแบบ
สูตรที่เข้าศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่าสูตรที่เข้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
<coughs> อ่าโอเคจับคู่เลยค่ะ
เอาแขน เอาแขนแขนเลยบ้าหลาย
<coughs> อ่า
มาเอาหลายคู่เอาแขนแขน
เออจัดมาเลยเอาน้อยๆคู่แหละดี อ่า
ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
<coughs> อ่า ห้าห้า เจ็ดเจ็ดโอ้มันจะเป่าอีกบ่รอบนี้
แล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สูตรนี้มันได้แบบนี้ มันได้เจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ อ่า
มันก็เลยได้จับออกมามันก็ได้แค่นี้
อ่า
ทีนี้จับสามตัวท่าเป็นสองหาง
อ่า
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดแล้วก็ เจ็ดห้าห้าสองหาง
เจ็ดห้าห้าโอ้กลับไป
สองเม็ดเลย
เออกลับไปกลับมาเลย
ครับ
<coughs>
งวดที่แล้วก็ทำอย่างนี้แหละ
อืม
งวดที่แล้วอ่ะ แต่ผมก็ไปหยิบเอาตัว แต่ถึงยังไงเราก็ต้องซื้อสามหางอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ไปซื้อสองหางเดี๋ยวตับแตก
อืม แล้วก็วิ่งล่างค่ะ
วิ่งล่างสองตัวมาตัว
อืมวิ่งล่าง
เห็นไหมงวดที่แล้วเห็นไหมงวดที่แล้วสองตัวมาตัว
อืม
ปีนึงหลุดมาสองครั้งนี่ปีที่สอง
ไม่ไม่ไม่งวดที่แล้วน่ะ <coughs> พี่วิพี่ให้ล่างวิ่งเกียรติตัวเดียวแต่ตัวติดมีสองหนึ่งสาม
ตัว ตัวติด งวดที่แล้วอ่ะเอาตัวติดแต่งวดนี้ เอา สองตัวมาตัว
อ่าวิ่งมาเลยค่ะ
อันนี้ ผมเอาตัวเดียววิ่งใช่ไหมล่ะ
อืม
งวดที่แล้วว่าตัวจับ สองตัวมาตัวเนี่ย มันมาแต่ตัวตัวติดอ่ะมันไม่มา งวดที่แล้วอ่ะ
มาตัวติดมา <coughs> พี่ให้ตัวติดมาสองหนึ่งสาม
ใช่ใช่แล้วสามไม่มี
มัน มันเข้าที่หนึ่ง
ไม่มันได้สองกับหนึ่ง
เหรอ เวลาเขียนลงทำไมมันมีสามด้วย <laughs> เออเออ
สองกับหนึ่งสองตัวมาตัวสองกับหนึ่งสามเนี่ยผมยกเมฆเอามาใส่สามเจ็ด
อ๋อ
ผมยกเมฆเอาสามเจ็ดนะงวดที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
ที่จริงมันมีสองตัว
อ๋อ อืมอ่าวิ่ง
ทีนี้ อย่างงวดเนี้ยงวดนี้ ศูนย์กับเก้าติดกับห้า
ศูนย์กับเก้า นี่คือตัววิ่งนะศูนย์กับเก้าเนาะ
ครับตัววิ่งศูนย์กับเก้าตัวติดตัวเดียวห้า
อ๋อ ตัวติด ตัวติดคือห้า
งวดที่แล้วเพชร ครับ
ตัวติด
ก็ห้าศูนย์ห้าเก้า
ห้า จับคู่มีห้าศูนย์ ห้าเก้า
แล้วก็แถมไปตัวหนึ่งห้าสาม
ห้าสาม
ครับให้สามเม็ดเลย
อืม
ให้ไม่มีกั๊ก เอฟ ซี
<coughs> ไม่มีกั๊กนะ
ไม่มีกั๊ก
ระหว่างศูนย์กับห้าเน้นที่เออระหว่างศูนย์กับเก้าเน้นตัวไหนดี เน้นที่เก้าใช่ไหม
ครับเน้นที่เก้า
เพราะว่าตัววิ่งนะเพราะว่าพี่พี่เล่นที่คือติดคือห้าเก้าเนาะ อ่า
ครับ
โอ้โห แม่นมากเลย
แต่เราต้องซื้อสามตัวนี่แหละสามหางนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า ห้าสามห้าศูนย์ห้าเก้า
ให้ไม่มีกั๊ก
โอเค
เอฟ ซี
อย่างอ่า อย่างนี้ เอฟ ซี ยิ้มหน่อยเพราะว่า อ่าเซียนพิษณุโลกห้ามกักอ่า <laughs> อ่าโอเคค่ะ พี่ขอบคุณมากค่ะ
สามตัวนี่สามตัวนี่ แต่คะแนนสองหางไปเลย
โอ้ยมันเลขตัวเดียวพี่ยังไงเขาก็ซื้อน่ะสามกลับหรือว่าหกกลับอยู่แล้วล่ะ
ใช่ ครับ
อ่า พอมันเป็นเป็นเลขแค่ตัวเดียว
เป็นเลขตัวเดียวมันเลขหามเลขเบิ้ล
ใช่ ใช่
โอเคครับสวัสดีครับเฮงๆปังๆครับ
โอ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามางวดก่อนเพิ่นกักไว้เนาะสูตรนี่บาดนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาไม่ต้องกักบอกมาเลย อ่าแม่ครัวกับเค้นเอา ความจริงเลยแล้วบาดนี้ วิ่งบนห้าตัวเดียว จับคู่มีห้าห้าเจ็ดเจ็ดและก็ห้าเจ็ดสุดสามตัวมีห้าห้าห้าเจ็ดและเจ็ดห้าห้า <coughs> ส่วนวิ่งล่าง ศูนย์กับเก้า จับคู่ตัวติดนี่คือมีหาเม็ดเดียวเด้อเอามาใส่หากับเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอามาใส่ศูนย์กับเก่าก็มีหาศูนย์หาเก้าแล้วก็หาสามอ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนพิษณุโลกให้ต่องวดกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ครัวในเด้อพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ